สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eyes ทะยานต่อให้โลกตาม ให้ทุกช่วงเวลามีคุณค่าร่วมกัน Mazda ซี เอ็กซ์ แปด ใหม่ รถยนต์ New Suzuki Swift Power You Up
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพ่อมดรถยนต์กับผมทอมมี่ธีรธรรมธรรมศรีครับตอนนี้ครับคุณผู้ชมเราก็เข้าสู่เดือนมิถุนายนอย่างเป็นทางการกันแล้วนะครับเอาจริงๆก็ครึ่งทางแล้วแบบทางการแล้วเนาะก็คือถ้าเราพูดถึงช่วงกลางปีแบบนี้ในวงการรถยนต์นะครับก็บอกตรงๆว่ารถใหม่ๆอาจจะไม่ได้มาเยอะมากนักแต่ก็มาอยู่นะก็คือผมรับประกันได้เลยว่าในเดือนนี้รวมถึงเดือนที่เจ็ดก็จะมีรถบางรุ่นที่จะเปิดตัวใหม่ที่เราจะได้เห็นกันแต่ถ้าคุณเปรียบเทียบกับพวกแบบต้นปีหรือว่าช่วงปลายปีจำนวนรถที่เปิดตัวมันอาจจะ เยอะกว่าแบบเท่าตัวเลยก็ว่าได้ครับแต่ช่วงนี้ก็คือจะเป็นซีซั่นที่ผมบอกไว้ในสัปดาห์ที่ผ่านๆมาก็คือเราจะรถใหม่ๆที่เขาเปิดตัวมาไม่ว่าจะเป็นเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าเป็นต้นเราก็จะมีโอกาสที่ได้ทดลองขับได้ทดสอบก็จะได้มารีวิวให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ดูว่าแต่ละคันสมรรถนะการใช้งานต่างๆมันเป็นอย่างไรครับแต่แน่นอนคือเราก็มีกระแสต่างๆด้วยเนาะที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับรถยนต์หรือว่าการเปิดตัวรถยนต์ใหม่อาจจะเป็นแค่ข่าวสารที่พูดถึงภาพรวมของตลาดรถยนต์ซึ่งในวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันในช่วงข่าวสารในวงการรถยนต์ในสัปดาห์นี้เพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
คุณขวัญชัย ประภัสพงศ์ประธานบริษัทสื่อสากลจำกัดและประธานจัดงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สี่สิบ เปิดเผยว่างานจองพื้นที่ MOTOR EXPO สองพันยี่สิบสาม ได้รับความสนใจจากผู้ประกอบการอย่างมากทั้งค่ายรถยนต์
แต่เราทำ
รถจักรยานยนต์อุปกรณ์เกี่ยวเนื่อง
บังคับเลยว่ามีกฎเรื่องนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็เหมือนกันนะครับ
เนื่องจากความสำเร็จของงานปีก่อนที่มียอดจำหน่ายรถยนต์
จากการที่เมื่อ
สามหมื่นหกพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า
ที่แล้ว Challenger สอง
คันรถจักรยานยนต์หกพันแปดสิบเก้าคันรวมสี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด
ด้าน ห้าเนี่ยนะครับ จะเป็นเรื่องของเกณฑ์ที่เราเรียกว่าซื้อบัตรชมนะครับซึ่งจากการปกติ
คันส่วนธุรกิจเรือ
การ นั้นประชาชน
และกิจกรรมทางน้ำ
คนรายละเอียดหรือว่าเนื้อหา
สร้างเม็ดเงินสะพัดกว่าสองร้อย ล้านบาทส่งผลให้เงินสะพัดในงานรวมมูลค่ากว่าห้าหมื่นหนึ่งพันล้านบาท
เนี่ยจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะ สรุปแย้ง เหมือนกับข่าวลือที่ออกมานะครับ
และปีนี้มีการจัดแสดงอากาศยานร่วมด้วยจึงคาดว่าจะได้รับการต้อนรับจากประชาชนอย่างคึกคักยิ่งกว่าปีก่อนอย่างมากพบกับงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่สี่สิบณ
ตอนนี้ก็คือรถเนี่ยทั้ง on ground แล้วก็ออนไลน์เนี่ยจะควบคู่กันไป นะครับ โดยที่ข้อดีที่มันมีอยู่ก็คือว่าสำหรับเองเนี่ยเป็นบัตรเป็นสามสิบ
อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี
จะเป็นจุด
วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ถึง สิบเอ็ด ธันวาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก
เนื่องจากว่าเรา จัดงานในช่วงปลายปีนะครับซึ่งก็เป็นช่วงที่มีบรรยากาศซื้อขายเนี่ยค่อนข้าง ดีเลยทีเดียวนะครับซึ่งปีนี้เนี่ยเราก็ยังมีความเชื่อว่าปลายปีเนี่ยก็น่าจะมีบรรยากาศที่คึกคักแล้วก็โดยประกอบกับ บริษัทที่จะมาเข้าร่วมงานเนี่ยนะครับก็มีจำนวนที่มากขึ้นนะครับแล้วก็รถที่จะมาแสดงในปีนี้ก็เท่าที่ เราได้รับข่าวมาก็ก็มีความน่าสนใจไม่น้อยกว่าปีที่ผ่านมา ประกอบกับหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจำนวน แบรนด์ที่มากขึ้นรถที่น่าสนใจขึ้นผมก็คิดว่าปีนี้เนี่ยก็ในในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่สี่สิบเนี่ยก็น่าจะมีสีสันมีความน่าสนใจไม่แพ้ปีที่ผ่านมาเลยครับ
ในช่วงนั้นเนี่ยมาเที่ยวกันเยอะๆ เราเปิดทั้งสองทางเลยทั้งมีทั้ง on ground on ground ก็มาดูงานแบบเห็นเห็นตัวกันเลยแล้วก็ออนไลน์ก็ได้ออนไลน์นี่ดูทางทางคอมพิวเตอร์ได้ทางทางมือถือได้ ทั้งสองตลาดนี่นะครับมันก็ปีที่แล้ว on on ground เนี่ยได้มาล้านสามล้านสามสามแสนคนปีนี้ก็อาจจะโตขึ้นนิดหน่อยเป็นล้านสี่แต่ว่าออนไลน์เนี่ยนะครับปีที่แล้วได้ประมาณแสนสี่ปีนี้ผมก็เชื่อว่าน่าจะขึ้นมาประมาณใกล้ๆสองแสนมาดูกันเยอะๆครับทั้ง on ground และออนไลน์ครับงานมหกรรมยานยนต์ปีนี้เป็นปีที่สี่สิบครับ
บี เอ็ม ดับเบิลยู ประเทศไทย เปิดตัวรถยนต์รุ่นพิเศษ สอง รุ่นได้แก่ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม สาม ซี เอส ใหม่ ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากสนามแข่ง ขับเคลื่อนด้วยขุมพลังเครื่องยนต์สมรรถนะสูง หก สูบ ขนาด สาม ลิตร Twin Power Turbo ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แรงม้า เกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะแบบ M Steptronic ราคาจำหน่ายเริ่มต้น สิบสี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม สาม Competition M xDrive Touring ใหม่ ครั้งแรกของ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม สาม ที่มาในรูปทรง Touring ขับเคลื่อนด้วยพละกำลังจากเครื่องยนต์เบนซิน หก สูบ Twin Power Turbo ห้าร้อยสิบ แรงม้า เกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะ ราคาจำหน่ายเริ่มต้น สิบล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ทั้งสองรุ่นเปิดรับจองผ่านช่องทางออนไลน์ที่ ช็อป ดอท บี เอ็ม ดับเบิลยู ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คุณวัลลภ ตรีฤกษ์งาม รองประธานกรรมการบริหาร บริษัทซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด กล่าวว่า SUZUKI CARRY รถกระบะเพื่อการพาณิชย์ขนาดเล็ก มียอดขายแล้วรวมทั้งสิ้น ห้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยแปดสิบหก คัน เนื่องจากสามารถตอบโจทย์การใช้งานได้หลากหลายรูปแบบ กระบะบรรทุกแบบเรียบ สามารถเปิดได้ทั้งสามด้าน ขนถ่ายสัมภาระได้สะดวกเครื่องยนต์เบนซิน เค สิบห้า บี ประหยัดน้ำมัน ด้วยราคาจำหน่ายเพียง สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท พร้อมข้อเสนอพิเศษ ผ่อนเริ่มต้นเพียงวันละ สองร้อยยี่สิบสอง บาท ด้วยระยะยาวถึง แปดสิบสี่ เดือน พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งปีแรก โดยลูกค้าที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศ เมอร์เซเดส-เบนซ์ ประเทศไทยเผยโฉม The New A-Class โมเดลปี สองพันยี่สิบสาม เจเนอเรชันที่ สี่ ของ A-Class ในรุ่น เอ สองร้อย AMG Dynamic มาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดสาม ลิตร เทอร์โบ แบบ สี่ สูบแถวเรียง แรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า เครื่องยนต์สามารถขับเคลื่อนด้วยลูกสูบเพียง สอง ลูกสูบ เมื่อขับขี่ด้วยความเร็วต่ำ เกียร์อัตโนมัติเดินหน้า เจ็ด จังหวะ ภายนอกตกแต่งในสไตล์สปอร์ตด้วยชุดแต่ง เอ เอ็ม จี Body Styling ไฟหน้าใหม่แบบ แอล อี ดี High Performance ภายในห้องโดยสาร ติดตั้งพวงมาลัย Multi Function Design ใหม่ จอมาตรวัดแบบ All Digital Instrument Display ขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว พร้อมจอกลางระบบสัมผัสขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว รวมถึงฟังก์ชันและเทคโนโลยีอำนวยความสะดวกอีกหลายรายการ จำหน่ายในราคา สองล้านสามแสนสองหมื่น บาท มิสเตอร์โนริอากิ ยามาชิตะ กรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด แถลงข่าวการจัดกิจกรรม Toyota Gazoo Racing Motorsport สองพันยี่สิบสาม โดยปีนี้จะแนะนำ Yaris ATIV Ready One Make Race ที่จะมาแทนที่รุ่น Vios One Make Race และ Yaris รุ่นปรับปรุงโฉมใหม่ นอกจากนั้นยังเปิดตัวรถ สาม รุ่นที่ล้วนใช้เชื้อเพลิงที่มีความเป็นกลางทางคาร์บอน ได้แก่ Yaris e-Fuel Toyota แปดหก และ Altis e-Fuel พบความสนุกสนานเร้าใจของกิจกรรม Toyota Gazoo Racing Motorsport สองพันยี่สิบสาม กับรายการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบ One Make Race ทั้ง สี่ รุ่น และกิจกรรมไลฟ์สไตล์ใหม่ๆ โดนใจวัยรุ่น ห้า สนาม ทุกภูมิภาคทั่วประเทศ เปิดการแข่งขันสนามแรกวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ถึง สอง กรกฎาคมนี้ ที่หาดบางแสน จังหวัดชลบุรี บริษัทเนต้าออโต้ไทยแลนด์จำกัด ประกาศเดินหน้าแผนงานเพิ่มโชว์รูม พร้อมศูนย์บริการมาตรฐานที่ครอบคลุมมากยิ่งขึ้น เพื่อรองรับเป้าหมายการส่งมอบรถยนต์พลังงานไฟฟ้า เนต้าวี ที่ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากลูกค้าคนไทย มียอดจองเข้ามาอย่างต่อเนื่อง โดยยอดจดทะเบียนรวมณเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กว่า สามพัน คัน ปัจจุบันเนต้ามีโชว์รูมพร้อมศูนย์บริการมาตรฐานรวม ยี่สิบเจ็ด แห่ง และตั้งเป้าการขยายโชว์รูมและศูนย์บริการมาตรฐานจากแผนงานเดิมที่ สามสิบ แห่งให้ได้มากถึง ห้าสิบ แห่งภายในปีนี้
คุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์เพิ่มเติมนะครับพวกเราก็มีหลากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์วิซาร์ด ดอท ซี โอ ดอท ที เอช YouTube Channel Facebook Fanpage ก็สามารถติดตามได้เช่นเดียวกันแต่ถ้าพูดถึง YouTube Channel ของพ่อมดรถยนต์อันนี้ก็คือจะเป็นการรีวิวรถยนต์เป็นหลักเลยอาจจะไม่ได้เน้นข่าวสารมากนักนะครับตอนนี้ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักโฆษณากันสักครู่ช่วงหน้าครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันครับ
สะท้อน inner คุณกับหมุดหมายที่แตกต่าง The New Mu X รุ่นพิเศษ Phantom Collection
เพราะคุณค่าที่ไม่สิ้นสุด คือการก้าวไปพร้อมกัน ให้ทุกช่วงเวลามีคุณค่าร่วมกัน Mazda ซี เอ็กซ์ แปด ใหม่
Feel the drive.
การเป็น master ไม่ว่าเส้นทางจะสูงแค่ไหน ยังไงก็เป็นไปได้ Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Master of All Roads ลุยท้าโลก
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up. New Suzuki Swift.
หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The new Mu X Be Uncharted.
จัดใหญ่ให้กระหึ่ม เลือกคันที่ชอบ ถอยคันที่ใช่ Fast Auto Show Thailand and อี วี Expo สองพันยี่สิบสาม งานจำหน่ายรถยนต์ใหม่ป้ายแดง รถยนต์ใช้แล้วคุณภาพดีมีรับประกัน รถยนต์ไฟฟ้าและเทคโนโลยีด้านยานยนต์แบบครบวงจร ห้าถึงเก้า กรกฎาคมนี้ ที่ไบเทคบางนา เข้าชมฟรี
New Isuzu X Series มันมิดใหม่ Infinite X Life.
สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eyes ทะยานต่อให้โลกตาม เพราะชีวิตไม่ได้มีแค่มุมเดียว New Mitsubishi Xpander Cross
ช่วงรถเขาเราขับในสัปดาห์นี้จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปรีวิวหรือว่าไปชมตัว Toyota Yaris ATIV ซึ่งคันนี้ก็เปิดตัวเมื่อประมาณกลางปีที่แล้วนะครับ แล้วก็มาถึงตอนนี้ก็กระแสยอดขายการตอบรับนี่ถือว่าดีมากๆเลยครับ แต่เหตุผลที่ผมนำคันนี้มารีวิวอีกครั้งหนึ่งก็เพราะว่าจริงๆคันนี้มีกระแสถือว่าค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกัน เรียกว่าเป็นข่าวสารที่ค่อนข้างฮอตด้วยซ้ำไปนะครับ และเผื่อท่านใดที่อาจจะยังไม่ทราบข่าวสารนี้ผมก็มาอัปเดตแบบสรุปให้ฟังแล้วกัน ก็คือโดยปกติแล้วถ้าเราพูดถึงรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นคันไหนก็ตามนะครับ ก่อนที่เขาจะมาจำหน่ายขายได้เขาก็ต้องมีการทดสอบ แล้วก็ได้ใบรองรับมานะครับ ว่าเออคันนี้มันโอเคมันปลอดภัยนะครับ ซึ่ง Toyota Yaris ATIV ก็เหมือนกันครับ แต่ จุดหลักหรือว่าจุดที่เป็นประเด็นนะครับ ก็คือว่าหลังจากที่เขาได้ไปทดสอบได้ใบรับรองแล้ว ตอนขั้นตอนเรียกว่าขั้นตอนก็ได้ก็คือที่เขาเอามาจำหน่ายขายนะครับ มีชิ้นส่วนชิ้นหนึ่งเรียกว่าเล็กๆเลยก็ได้ครับ ก็คือตรงข้างประตูนะครับ มันไม่เหมือนกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ ซึ่งมันก็จะมีแบบเออคำถามต่างๆว่าแบบเฮ้ยถ้าเป็นแบบนี้มันเปลี่ยนแบบนี้แล้วมันจะปลอดภัยไหม โดยเฉพาะด้านข้างสมมติถ้าแบบมันเกิดอุบัติเหตุหรือว่าอะไรก็ตามนะครับเออมันจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งมันเป็นรอยนะครับ แค่เป็นรอยข้างๆที่เขาทำไว้นะฮะ ซึ่ง ทางประธานของ โตโยต้า นะครับ จากประเทศญี่ปุ่นก็บินมาเพื่อชี้แจงเลยนะครับ ว่าเออมันไม่ได้มีอะไรนะครับ ปลอดภัยแน่นอน แต่ถ้าพูดตามตรงก็คือมันก็ต้องทำใบรับรองใหม่อีกครั้งนั่นเองครับ ซึ่งหลังจากที่ทางประธาน โตโยต้า นะครับ เขาได้มาชี้แจงแล้วนะครับ เขาก็ได้เช็คขั้นตอนว่าเออมันเกิดจากอะไรนะครับ แล้วก็ได้ใบไปทดสอบอีกครั้งหนึ่งเรียกงั้นก็ได้ แล้วก็ได้ใบรับรองมาอีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากที่เขาได้ใบรับรองนั้นมาแล้ว เขาก็ เปิดจำหน่ายแล้วก็เปิดการส่งมอบรถกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ พอช่วงนั้นตอนที่มีกระแสนะครับ ตอนนั้นก็คือเขางดรับจองแล้วก็งดส่งมอบรถหมดเลยนั่นเองครับ อันนี้ก็คือเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ผมจะนำคันนี้มาให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ชมกัน แล้วก็มารีวิวกันครับ เผื่อท่านใดกำลังสนใจก็จะได้ไปดูกัน เพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
Toyota Yaris ATIV ราคาเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่น บาททุกรุ่นย่อย เป็นคุณยังจะซื้อหรือไม่ ตั้งแต่คันนี้เขาเปิดตัวมาจนถึงวันนี้กระแสการตอบรับถือว่าดีมากๆ แต่ถามว่าถ้าคุณผู้ชมท่านใดกำลังสนใจรถ Eco Car อยู่ หรือว่ากำลังมองตัว Toyota Yaris ATIV อยู่ และการที่เขาเพิ่มเงิน หนึ่งหมื่น บาท ถามว่ายังคุ้มไหมสำหรับผมยังคุ้มอยู่นะครับ การใช้งานหรือว่าการขับขี่ของคันนี้ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญมากๆ ถ้าเราพูดถึงการใช้งานหลักๆเลยคันนี้จะเหมาะกับการขับในเมืองครับ คือถ้าคุณดูอัตราการเร่งของคันนี้ ถ้าคุณขับในความเร็วต่ำอย่างเช่นนะครับศูนย์ถึงสี่สิบ หรือว่าจะไปในความเร็วระดับกลางก็ได้ ก็อย่างเช่น สี่สิบถึงแปดสิบ คันนี้ถือว่าใช้งานได้ดีมากๆเลย คือถ้าคุณอยากจะเร่งแซงอะไรแบบนี้ คันนี้ตอบโจทย์หมดเลยครับ แต่อันนี้ก็มีข้อคิดอีกอย่างหนึ่งคือถ้าคุณใช้รถคันนี้ขับไปต่างจังหวัดและจะต้องทำความเร็ว หรือว่าขับในรอบที่สูงหน่อย อย่างเช่น แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ หรือว่า หนึ่งร้อย ขึ้นไป หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันเนี้ยมันอาจจะช้านิดหนึ่ง
คือตอนนี้ผมขับมาประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรได้แล้วนะครับ feeling โดยรวมนะครับ คือถ้าคุณพูดถึงภาพลักษณ์ของ Toyota ครับ คือช่วงล่างการเข้าโค้งการทรงตัวโครงสร้างของตัวรถ อันเนี้ยผมบอกเลยว่ารู้สึกมั่นใจมากครับ และดีพอสมควรเลย แต่ถ้าเป็นเรื่องการขับขี่สำหรับผมแล้วจะต้องแบ่งเป็นสองส่วน ใครที่ เน้นสายสปอร์ตแบบเร่งแซงแบบต้องทันใจอ่ะ อันเนี้ยอาจจะไม่ตอบโจทย์ แต่ถ้าคุณใช้แบบในเมืองในชีวิตประจำวันแค่แบบไปทำงานขอรถที่ดีในราคาที่โอเค อันเนี้ยถือว่าโอเคมากๆเลยครับ อันนี้คือพูดแบบสรุปสั้นๆก่อนเนาะ คือถ้าคุณเปรียบเทียบกับ Yaris ตัวก่อน ถามว่าคันนี้แรงกว่าไหมสำหรับผมแรงกว่านะ ถามว่าแตกต่างกันมากไหม ไม่ถึงขนาดนั้น ไม่ได้แบบโอ้โห คุณมานั่งแล้วคุณเหยียบแล้วแบบโอ้โห feeling มันแตกต่างโดยสิ้นเชิงก็ไม่ใช่ แต่ถามว่าดีไหม ดีกว่าครับ คือเนี้ยผมเหยียบอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะชะลอและเดี๋ยวจะเหยียบให้ดูนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ คันนี้ก็มีโหมด normal eco กับ sport นะครับ ไป แปดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ไปดูกัน โอ้โห นะครับ หนึ่งร้อย ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ ครับ อืม เห็นไหมสังเกตไหมว่า speed สูงเมื่อกี้ นะครับ หรือว่าในรอบสูงนะครับ คือมันจะใช้เวลานานอยู่พอควร สังเกตได้เลยนะครับ เมื่อกี้ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ รู้เลยครับว่า ใช้เวลาอยู่พอสมควรนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะเหยียบต่อนะปะ ดูนะ ดู handling พวงมาลัย พวงมาลัยนี่โอเคเลยนะ พวงมาลัยสำหรับผมโอเค น้ำหนัก จะหนักอยู่พอควรนะครับ ไม่ได้แบบพริ้วซ้ายขวาได้สักทีเดียว และเบรกเนี่ยโอเคเลยครับ โอเคเลยนะฮะ เดี๋ยวนี้ก็จะเปลี่ยนโหมดการขับขี่นะครับ ก็คือจะเปลี่ยนเป็นสปอร์ตนะครับ แต่ถ้าภาษาของ Toyota เขาจะใช้คำว่า power นะครับ เออการเปลี่ยนนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้ครับคำว่า drive อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงพวงมาลัยนี้นะครับ เรากดไว้พัวนะครับ มันก็จะขึ้นตรงหน้าจอนะครับ คือถ้ากดแบบสั้นๆ มันจะขึ้น power ครับ แต่ถ้าเรากด drive ค้างไว้ มันจะเปลี่ยนเป็น eco ครับ นี่ก็อยู่ใน power ก่อนนะครับ ในกรณีถ้าเราแบบอ่ะขับ normal เนาะ อย่างเมื่อกี้ มันอาจจะไม่แรงทันใจ มันอาจจะแซงรถคันข้างหน้ายังไม่ทันใจ ก็ลองเปลี่ยนเป็น power ดูครับ แน่นอนว่ามันก็จะเร็วขึ้นครับ คือนอกจากรถมันจะเร็วขึ้นอ่ะ ความรู้สึกส่วนตัวของผมนะ ก็คือเวลาเปลี่ยนเป็นโหมด power คือ มันจะรู้สึกว่าน้ำหนักตัวรถโดยรวมมันจะเบาลงนะครับ มันเหมือนไม่มีอะไรแบบถ่วงเราอะอ่ะ จะเรียกแบบนั้นเลยก็ได้นะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะลดความเร็วนิดนึงนะครับ และเดี๋ยวจะเหยียบโหมด power ดูนะครับว่าเป็นอย่างไร แต่ที่ผมสังเกตเนี่ยจะเป็นโหมด power ก็ตามเนี่ย เนี่ยผมชะลอความเร็วนะ คือ speed อะ ลดเร็วอยู่พอควรนะ คือจากแบบเมื่อกี้หนึ่งร้อยยี่สิบอะเนี่ยลดลงมาละ แปดสิบห้าละ เร็วมากครับ ประมาณ สิบ วิ่งไม่ถึงด้วยมั้งนะครับ อ่ะ แปดสิบ ลองดูปะ หนึ่ง สอง สาม อันนี้ลากยาวเลยนะครับว่าเป็นยังไง ไปละ ถือว่าถ้าดูจากตัวเลขอะแรงกว่าโหมด normal แน่นอนสัมผัสได้ชัดเจนเลย ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนกลับเป็น normal นะครับ เราก็แค่กดปุ่ม drive เหมือนเดิมพัวแค่นั้นเลย นะครับตอนนี้มันอาจจะขึ้นนานหน่อย แต่ก็คือไม่มีอะไรครับ ก็กลับมาเป็น normal ละคราวนี้นะครับ adaptive cruise control แบบ stop and go นะครับ ใช้ได้เลยนะครับ แล้วแต่ความชอบเลยครับ ใช้ง่ายครับ ใช้ง่ายนะฮะเราก็แค่กดตัวนี้แล้วเราก็เซตไว้ได้ครับกันระยะได้ด้วยนะครับให้ดูหน้าตาแล้วกันนะครับ คือมันก็จะอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้แหละนะครับ ก็คือเรากดนี่เนาะ มันใช้งานนี่ แล้วเราก็กดระยะเนี่ยครับ เราก็ปรับขึ้นความเร็วของเราว่าจะอยู่เท่าไหร่ เนี่ยอยู่ตรงนี้เนาะความเร็วนะครับโดยประมาณ แต่นี่คือส่วนตัวของผมนะ ผมไม่ค่อยอินกับ cruise control สักเท่าไหร่นะครับ ผมชอบขับเองนะครับ แต่ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละท่านเลยนะครับผม ก็ใช้ได้ครับเซตได้นะครับ สบายๆ
ทะยานต่อให้โลกตาม New Isuzu D-Max Magic Eyes
เพราะคุณค่าที่ไม่สิ้นสุด คือการก้าวไปพร้อมกัน ให้ทุกช่วงเวลามีคุณค่าร่วมกัน Mazda ซี เอ็กซ์ แปด ใหม่
Feel the drive.
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up New Suzuki Swift
การเป็น master ไม่ว่าเส้นทางจะสูงแค่ไหน ยังไงก็เป็นไปได้ Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Master of All Roads ลุยท้าโลก
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up New Suzuki Swift
หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The new Mu X Be Uncharted. New Nissan Almera มาพร้อมเครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ New Nissan Almera แรงจริงจัดให้ Yes Nissan.
New Isuzu X Series มันมิดใหม่ Infinite X Life.
สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eyes ทะยานต่อให้โลกตาม
การออกแบบและพื้นที่ใช้งานจะเป็นอย่างไร ถ้าคุณดูข้างในนี้นะ คือบอกเลยว่าภายในนี่สวยมากๆเลยนะ แต่สำหรับพื้นที่ใช้สอยต่างๆ บอกเลยว่าพื้นที่นี่เหลือเฟือมากๆครับ สเปซแถวด้านหน้านะ โอ้โห กว้าง เหลือเฟือ ทัศนวิสัยในการขับขี่อะไรต่างๆ คือบอกเลยว่าอำนวยความสะดวกมากๆ และแถวหลังเป็นยังไง ถ้าคุณดูแถวหลังตรงนี้นะ คือแบบบอกเลยว่าพื้นที่นี่เหลือเฟือเลยครับ แต่แน่นอนเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กัน นี่ผมสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เนี่ยถ้าเราดูนะ คือแบบเนี่ย legroom สบายสบายเลย แต่ผมต้องแจ้งให้ทราบก่อนว่าเวลาเรามาลองนั่งอ่ะ แบบตอนที่เรานั่งเฉยๆแบบเนี้ย กับตอนที่เราขับอ่ะ feeling มันจะไม่เหมือนกัน ผมแนะนำว่าถ้าท่านใดสนใจจริงๆ ให้ลองแบบนั่งแบบเฉยๆแบบนี้ แล้วก็ตอนขับด้วย feeling มันจะแตกต่างกัน แต่เนื่องจากผมได้มีโอกาสลองแล้ว ผมบอกเลยว่าพื้นที่นี่เหลือเฟือเลยครับ รถ Eco Car ที่ใช้งานแบบเต็มที่เลย คือนั่งได้ทั้งแถวหน้าและแถวหลัง ถือว่าตอบโจทย์อยู่เหมือนกัน ถ้าเราอยากจะใช้เป็นแบบ Family Car นั่นเอง นอกจากนั้นคือถ้าคุณดูตรงเบาะนะ คือแบบวัสดุมันจะเหมือนกับด้านหน้าเลย และนั่งสบายอยู่พอควรเลยครับ มันไม่ได้ชันเกินไป คือแบบเนี่ยถ้าเรานั่งชิลๆแบบนี้ หรือสมมติถ้าเราอยากจะนอนแบบนี้ โอ้ สบายสบายเหลือเฟือเลย แต่น่าเสียดายอย่างหนึ่งก็คือตรงนี้ไม่มีที่วางแขน แต่สำหรับผมอาจจะไม่ได้เป็นปัจจัยสำคัญ เพราะว่าด้านข้างตรงนี้ก็ถือว่าใหญ่อยู่แล้ว และที่สำคัญก็คือมีแอร์ด้านหลังให้ด้วยครับ อันนี้ถือว่าเป็นข้อคิดก่อนที่จะซื้อตัว Yaris Ativ แล้วกันนะครับ ถ้าคุณสังเกตนะ เบาะแถวด้านหลังอะกับแถวด้านหน้า ด้านหลังอะมันจะสูงกว่าด้านหน้านิดนึง ซึ่งเนี่ยถ้าผมนั่งให้ดูนะ เนี่ยคุณจะสังเกตได้เลยว่าเออด้านหลังอ่ะมันสูงกว่า ซึ่งมันก็ดีนะครับสำหรับคนที่อาจจะแบบเมารถเนาะแต่จริงๆมันมีอีกเหตุผลหนึ่งครับ ก็คือว่าทาง Toyota นะครับเขาเตรียมไว้ที่จะใส่หรือว่าวางแบตเตอรี่ไว้ข้างใต้เบาะตรงนี้นั่นเองครับ การที่ทาง Toyota เขาวางแผนที่จะใส่แบตเตอรี่นี้ แปลว่าเขาจะทำรถไฮบริดแน่นอนครับ แปลว่าในอนาคตเชื่อว่าอีกไม่นาน เชื่อว่าในปีนี้นะ คือจะมีตัว Yaris Ativ เป็นแบบไฮบริดให้เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งแต่ในขณะเดียวกันจากพวกกระแสพวกตามข่าวต่างๆ ก็จะมีเป็นตัว Hatchback มาอีกด้วย แต่เผื่อคุณผู้ชมท่านใดกำลังสนใจตัว Yaris Ativ ก็จริงแต่แบบเฮ้ยอยากจะมีตัวเลือกเพิ่มก่อนก็อดใจรอกันก็ได้นะครับ มันจะได้มีออปชันเพิ่มขึ้น แต่ในขณะเดียวกันรถ Eco Car ในบ้านเราถือว่ามีตัวเลือกเยอะมากๆเลยที่เราสามารถเปรียบเทียบได้ นอกเหนือจากนั้นถ้าคุณดูการออกแบบของรถคันนี้ไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือว่าภายในคือบอกเลยว่าดูวัยรุ่นมากยิ่งขึ้น ถ้าคุณเปรียบเทียบกับ Toyota ก่อนๆเนาะก็คือจะเป็นแบบผู้ใหญ่หรือว่าสำหรับผู้สูงอายุซะมากกว่าเนาะแต่นี่คือตอบโจทย์วัยอย่างผม หรือว่าวัยคนทำงานที่แบบเพิ่งเริ่มต้นอย่างดีเลย แต่จุดหนึ่งที่ผมชอบก็คือด้านท้ายนั่นเอง ด้านท้ายหรือพื้นที่เก็บของด้านท้าย คือพื้นที่กว้างมากๆเลย และที่สำคัญคือสามารถแบ่งกั้นได้อีกด้วยเผื่อคนอยากจะวางของด้านท้ายรถของเราก็สามารถทำได้ โดยที่เขาจะไม่เห็นว่าเรามีอะไรอยู่ด้านท้ายเอออันนี้คือดีมากๆเลย นอกเหนือจากนั้นอันนี้คือจะเป็นแบบสำหรับผู้หญิงหรือว่าสุภาพสตรีนั่นเองก็คือเราสามารถวางรองเท้าเป็นช่องๆได้อีกด้วย คือเขาทำมาโดยเฉพาะเลย อีกอย่างที่ผมชอบก็คือระบบความปลอดภัยมีอยู่สองอันครับเป็นหลักๆก็คือหนึ่งระบบเตือนออกนอกเลน คือถ้าเราออกนอกเลนนะครับมันจะมีเสียงเตือนเราเลยนะว่าแบบเออเฮ้ยคุณควรแบบกลับเข้ามานะอะไรแบบนี้และอีกอันหนึ่งก็คือ blind spot ครับ blind spot คันนี้มีให้และที่สำคัญคือมีเสียงให้ด้วย คือแบบสมมติมีรถผ่านมานะครับหรือว่าอยู่ในระยะเซ็นเซอร์ของเขาและเราเปิดแบบไฟเลี้ยวที่จะเลี้ยวไปฝั่งนั้นพอดีอ่ะมันก็จะมีเสียงแบบตืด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 ซึ่งเสียงจะค่อนข้างดัง ลูกเล่นอื่นๆของคันนี้ก็มีให้ไม่ว่าจะเป็นพวกไฟ ambient หรือว่ากล้องอันนี้ก็มีมาให้เอออันนี้ถือว่าโอเคเลย แต่ถ้าคุณดูกล้องมองหลังของคันนี้ถือว่ามันอาจจะไม่ได้ชัดมากนักเนาะคือก็เป็นตามสไตล์ Toyota อยู่ณตอนนี้นะอันนี้คืออาจจะต้องรอกันอีกทีคือภาพถ้าตอนกลางวันเวลาเราใช้งานอ่ะมันถือว่าโอเคอยู่ถ้าแต่ถ้าเป็นตอนกลางคืนอ่ะมันอาจจะ ไม่ได้คมชัดสักเท่าไหร่เบาะเนี้ยถือว่านั่งสบายมากนะถ้าพูดถึงโดยรวมที่ผมได้มีโอกาสขับรถคันนี้ก็แบบประมาณสองชั่วโมงได้นะคือแบบก็รู้สึกโอเคนะไม่ได้รู้สึกว่าเมื่อยเลยด้วยซ้ำไปแต่น่าเสียดายอย่างเดียวคือไม่ได้เป็นเบาะไฟฟ้า แต่จุดอื่นๆครับอย่างเช่นตรงนี้ครับเราก็สามารถวางแก้วได้ตรงนี้เออผมว่ามันก็ทำให้พื้นที่ใช้สอยต่างๆอ่ะผมว่าเออมันอเนกประสงค์และมันอำนวยความสะดวกได้ดีนอกจากที่วางแก้วตรงนี้แล้วช่องต่างๆตรงเนี้ยเราก็ยังสามารถวางของได้และพื้นที่นี่ถือว่าเหลือเฟือเลยนะเบรกมือก็เป็นแบบไฟฟ้าด้วยเออคือเรื่องจุกจิกพวกนี้ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเหมือนกันนะในการที่เราจะเลือกซื้อรถสักคันหนึ่งนั่นเอง และขอย้ำการขับอีกครั้งหนึ่งครับคือถ้าใครนะครับต้องการใช้รถแบบขับในเมืองอยู่เป็นหลักคันนี้จะตอบโจทย์มากๆเลยคือไม่ว่าจะเป็นอัตราการเร่งหรือว่าความสะดวกสบายอันนี้ถือว่าโอเคเลยแต่ถ้าเราไปแบบนอกเมืองหรือว่าสายซิ่งนิดนึงก็อาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์สักเท่าไหร่แต่เราก็สามารถเอาไปดัดแปลงหรืออะไรก็ตามเนาะตามที่เราต้องการนั่นเองแต่สุดท้ายครับถ้าคุณผู้ชมอยากจะซื้อคันนี้เลยโดยที่ไม่ต้องรอรถรุ่นอื่นๆก็ตามก็ลองเช็คดูนะครับทางโชว์รูมต่างๆก็ลองเปรียบเทียบกับรถอีโคคาร์ที่อยู่ในตลาดเดียวกันแล้วเราเปรียบเทียบราคาว่ามันคุ้มค่ามากน้อยแค่ไหนนั่นเองแต่ถ้าเราแบบไม่สน no care ก็จัดไปเลยครับสำหรับ Toyota Yaris ATIV นั่นเอง
เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับตัว Toyota Yaris ATIV ถึงแม้กระแสของรถคันนี้จะค่อนข้างฮอตอยู่พอสมควร แต่การตอบรับยอดขายความน่าสนใจของรถคันนี้ก็ยังดีอยู่ต่อเนื่องครับ หากคุณผู้ชมท่านใดกำลังสนใจรถ Eco Car อยู่นะครับ ผมก็แนะนำรถคันนี้แต่อย่างไรก็ตาม หากคุณผู้ชมท่านใดสนใจจริงๆที่แบบตั้งใจจะซื้อเลยอ่ะก็ไปทดลองนั่งไปทดลองขับกันก่อนนะครับก่อนที่จะตัดสินใจซื้อผมขอย้ำนะครับและหากคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์เพิ่มเติมพวกเราก็มีหลากหลายช่องทางครับไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์วิซาร์ด ดอท ซี โอ ดอท ที เอช YouTube Channel Facebook Fanpage ของพ่อมดรถยนต์ก็สามารถเข้าไปตามกันได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับคุณผู้ชมเวลาของทอมมี่ก็หมดลงแล้วนะครับกลับมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า Good Night และสวัสดีครับ